มันนะครับก็เลยเป็นในลักษณะแบบนี้ก็คือการจัดการกอนะครับเนาะการจัดการลำเนาะครับเนาะถ้ากอมันลำหลายมันหกนะครับเนาะมันก็แทงหน่อหน่อยเพราะว่าหยังตี เพราะว่าใบนะครับเนาะใบไผ่นี่ล่ะ ทำให้นะครับ น้ำฝนนะครับเนาะบ่ลงถึงกอบ่ลงถึงเงาถ้าเฮาบ่มีระบบน้ำเนาะมันก็เลยเฮ็ดให้หน่อนะครับไผ่มันออกน้อยเนาะบัดที่นี้ผมก็เลยตัดให้นะครับ กอเขาโล่งเนาะใบไผ่บ่มาบังน้ำฝนนะครับเนาะ มันก็เลยเฮ็ดให้หน่อไผ่ออกหลายนะครับเนาะเป็น10นะครับเนาะเมื่อกอไผ่เขาสามารถรับน้ำฝนได้เต็มที่มันก็มีแต่หน่อเต็มนะครับเนาะเพราะว่าเอาหน่อแม่นะครับเนาะเอาลำแม่ออกเพราะว่าลำแม่เขาบ่ได้ใช้งานนะครับเนาะก็คือเขาบ่ได้เอาไปแปรรูปนะครับเนาะเอาไปเฮ็ดตะแคร่นะครับเนาะเอาไปเฮ็ดบ้านแต่เฮานะครับปลูกเพื่อกินหน่อเนาะปลูกเพื่อที่จะตอนกิ่งนะครับเพื่อที่ขยายพันธุ์นะครับเนาะมันก็เลยเฮ็ดให้นะครับเนาะหน่อมันออกหลายนะครับเนาะหน่อมันออกเพื่อละสุก สุหน่อเบิ่งเนี่ยนะครับเนาะมีแต่หน่อใหม่นะครับเป็น10นะครับเนาะแล้วก็ รุ่นไซโลนะครับเนาะบ่เคยใส่ปุ๋ยนะครับเนาะบอกได้เลย4 ปีนะครับเนาะใส่ปุ๋ยจัก เม็ดก็บ่มีนะครับรดน้ำก็บ่เคยนะครับเนาะให้ธรรมชาติจัดสรรให้เทวดาเลี้ยงนะครับเนาะก็ยังได้ขนาดนี้ถ้าเฮาจัดการดีกว่านี้นะครับใส่ปุ๋ยนะครับเดินระบบน้ำนะครับเนาะมันสิได้ขนาดใดนะครับเนาะแต่ว่าของผมนี่มันเป็นแนวทางนะครับเนาะว่าการจัดการกอเนาะการจัดการลำการตัดลำเพื่อทำหนอนะครับเนาะ มันจะเพิ่มโอกาสนะครับเนาะในการแตกหนอนะครับแตกตานะครับไผ่ซางหม่นนะครับลำหนึ่งนะครับหนอหนึ่งเนี่ยมีประมาณ8ตานะครับฝั่งละ4ตา ถ้าเขาเอาลำแม่ออกนะครับเขาก็ต้องแทงยอดนะครับแทงตาแทงงอขึ้นมาเพื่อดำรงเผ่าพันธุ์เขาเพื่อดำรงกอเขานะครับเนาะการที่เขาใส่ปุ๋ยแต่เขาบ่จัดการลำแม่ออกนะครับเนาะมันก็เฮ็ดให้ลำมันหน่อยคือเก่านะครับเนาะเขาต้องเบิ่งภูมิเขาพร้อมเขาต้องเบิ่งวัตถุประสงค์นะครับในการไว้พร้อมนะครับเนาะถ้าไว้จะขายนะครับได้นะครับเนาะปีละ5 ลำ 10 ลำนะครับได้แน่นอนนะครับขายต้นละ นะครับขายลำละ40-50 บาท หรืออาจจะมากก็นั่นนะครับเนาะไว้เป็นลักหอยไว้เป็นไม้ค้ำทุเรียนไว้เป็นเฮ็ดกระซุ่มเฮ็ดกระต๊อบนะครับเนาะแบบนั้นเขาก็ต้องจัดการเบิ่งแต่ของผมเนี่ยจะตัดลำเพื่อชักยอดแล้วก็เฮ็ดกิ่งพันธุ์นะครับขยายพันธุ์ปลูกในพื้นที่กับของนะครับเนาะผมก็เลยตัดลำเพื่อทำหนอนะครับเนาะเพื่อที่จะให้หนอมันออกหลายๆเพื่อที่จะนะครับเนาะบ่ให้ใบนะครับเขามาบังน้ำฝนที่จะนะครับตกลงใส่กอตกลงใส่เงาเขานะครับเนาะมันก็เป็นในลักษณะการจัดการนะครับถ้าเขาจัดการดีเนาะปุ๋ยก็บ่จำเป็นนะครับเนาะมันเป็นในลักษณะแบบนั้น